สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพากันมากินข้าวปลาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหน่หมอแหกแตกคน <laughs> น้องขนมา พากันมาเล่นทง ลงไปหันกับแม่น้ำซีเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศแม่น้ำชีนะคะ อุปกรณ์พร้อม คนพร้อม <laughs> อุปกรณ์พร้อมนะคะ มามาจ้ามามวนน้ำกัน ก่อนพร้อมแล้วค่ะเด้อ
เพิงเด้อ หาเพิ่งเด้อไอ้ผิวตาดีๆเด้อ
หาหยัง
เฮ็ดเพิงเนาะ
เพิ่นได้อยู่แถวนี้บ่เฮ็ดเพิ่ง
ป้านี่ โอ้ยมันจะเมียมัน
เอาแม่มาหลับไปแกงใส่ป่า
บ่เป็น
<laughs>
ใส่บ่โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีสองไข่ ใส่เลย
พี่น้อง มาพ้อของมักอีกแล้วจ้า ดอกกล้วยไม้บ้านไผเคยมีค่ะหอมๆแต่สมัยตะกี้ใส่ใบตองจานเนาะค่ะเนาะ ใบตองจาน ย่ำนอนเอาไปนอน หอมใส่ทั้งหมอนเนาะค่ะเนาะกำลังเป็นดอกน้อยจ้า เนี่ยเห็นบ่จ้าพี่น้องดอกดอกกล้วยไม้นะคะ บ่รู้ว่าภาษาไทยเอิ้นดอกหยังเนาะค่ะเนาะ กำลังเป็นดอกน้อยพี่น้อง อยากได้โอ้ยอยากได้อยากได้อีกแล้ว มันแม่จ้าเลยไหม นี่แม่จ้าดอกน้อย หอมหอมแม่จ้าสมัยตะกี้ใส่ใบตองจานเนาะจ้าเนาะนี่ดอกมัน ก้นไปปลูกบ้านซะบ่ลืมเอาเสียมมาแล้วพี่น้องเอ้ย ก้นไปปลูกบ้าน ดอกกล้วยไม้นะคะ หอมสดชื่น หอมอย่าหอมเย็นๆนะแม่จ้า เอาธรรมชาติมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ข้างมดแดงหน่อย
นี่ นั่นข้างล่างก็มี
ได้ปะสัน
ได้อยู่เด้อข้างในหน่อย
แต่
มันก็ได้เจอทำนี่ละ
โอ้ เออข้างในหน่อย
คนใส่กันมันนั้นก็ตากกิน
แดดแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมาเลยมาเลยมาเลย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ อ่ำมือเหงาแดดมันนี่ แซ่บปะ
โอ้จับได้จับได้
เอ้า เอ้า มายืนพื้นที่ว่ะ
คือหมู่เฮามันอันนั้น
แม่ใบตองกับใบตองมา
เออใบตอง
ใบตองจะไปเฮ็ดข้าวต้มจ้า
บาทนี่
ว่าเหยียบไปเลย ไผมายึดพื้นที่ไผเนาะมันนี่ เอ้าผู้ใดมา
ไม่ผัดต้น
มาพ่อเพื่อน มาเพื่อเพื่อนรักมันนี่
ผู้ใด
มากินข้าวตำหุ่งพอดีเลยเถ่า
ได้บ่คะมื้อเด้
บ่ มาเบิ่งเนี่ยมึงเข้ามายึดพื้นที่งัวดิสันเด้
บ่
มาพ่อเพื่อนอยู่กลางทุ่ง
มื้อวานนี่ก็ได้ทำนี่แหละมื้อวานนี่ได้หลายอยู่
เบิ่งเนี่ย ได้คันได้จักสองโลมาหนึ่งเนี่ย
มื้อวานนี่เฮาได้ว่ามันเครื่องกระติกนี่
เนี่ยอยู่เนี่ย หมูมาเลี้ยงป๊าดไปเอามาแต่ใส่เครื่องกระติกกันนะพี่น้องพอดีเลยมากินตำหุงน้ำข้าวเด้อเถ่าเด้อ
กระติก เอาอยู่นี่ล่ะ
เสียงที่ตัว
กินนี่ล่ะ พู้นน่ะโอ้ยงัวเพิ่นจักโตล่ะ
สิบตัว
ป๊าดสู่คืออยากเป็นเศรษฐีเฒ่าแก่
รถไม่ใช่ไข่มดแดงบ่
มา
เนื้อเบิ่งดูผัวเพิ่นเป็นผู้รับเหมา
อันเลี้ยงงัวก็ถือมาพร้อมพ่อก็เงี้
เออ
ผัวเพิ่นเป็นผู้รับเหมา
โอ้ยง่วงไปตัวใหญ่อุ้ยหมาเป็นตาย่านแท้
รับเหมาบ้าน เอาหมาพันธุ์อิหยังนี่เฒ่าท่านพันธุ์นายนตินี่
อู้บิ๊กบู
เออพ่อกาดอกเออมันบักโน่บักโน่
ชื่อว่าหยัง
มัน
ฮะ
บิ๊กบูบ่
โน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 
โน
เอ้าข้อยคือเอิ้นถือว่าบิ๊กบูแม่นบ่
โน
โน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 
ฮัลโหลฮัลเล
โอ้ยอย่าไปไล่มัน
มันเรียกซื้อดอกโน่โน่พี่
มันบ่ไปไปไล่มัน
ป้า
แน่แน่
กัดเด้
อ้ายมาหุง
ย่านแม่หนาเป็นตาย่าน
พวกนายโยตัวนี้
มาพี่มา
หนามันคือหมาพิบูนี่
หมาผู้ใดหมาลูกสาวติ
ก็คือ ก็แม่นไปได้ซื้อ
มาเข้านี่แล้ว
บ่โอ้ยเป็นตาย่านหมาอันนี้ล่ะกัดงัวตาย
ว่าแม่ลูกสาวมาฝากเลี้ยง เจ้
อืมความแห้ง
บ่ว่าแต่งัว
มึงเนี่ย
มันแห้ง
กัดคนพร้อมแล้ว
ป้าดเฒ่าเลี้ยงจักปีแล้วนี่เซียน
เลี้ยงบ่ดี
เอามันเป็นสิปีสองนี่สิเท่า
ตะเกียวมาจักโต
ตะกี้เอามาสามตัว
มันออกแม่แพร่ลูกติเนี่ย
ทั้งสื่อมาใส่ทั้งออกออกหาตัวว่า
แม่นไผอีกคันเบเบ้ทางพุ่น
ป้าบ่ได้กินน่องน้ำจักเทียเลยเนาะ
ฮะ
ฮะ
ผู้ใดเบเบ้ทางพุ่น
ในกอตินั่นน่ะเฮ้ยไผ
ลองปลูก
น้องปุ๊ก
นี่มีน้ำทำได้เท่า
เอาให้มันกินแล้วมึงรัดรัดให้มันกินแล้วมึง
ไฟก็ยังมาแล้ว
ไฟมาแล้วติ
ไฟฟ้าก็ยังมาหอดหน้าแล้วเขามาลงไว้
อ่ากินขนม
ขึ้นบ้านจักเทียบ่
อืม
บาทนี้เขาก็บ่คืนแล้วเขาก็
เฮ้ยหนาเป็นตาย่านครับ
เขาก็หามจักหามหยังลงมาอยู่ทงเลย
เย็บยุบธงเลยเอ้ยโพดแท้เฮากับพ่อใหญ่ก็สิมาอยู่นา
เออ
ทางเฮียนงามๆคือมาอยู่ตรง
สร้างเฮียนหลังบักใหญ่
เฮียนก็สร้างบักงาม
สองหลังก็ไม่ผู้อยู่
อืม
ถิ่มหลังบักใหญ่หลังนั้นบ่แม่นสองล้าน
อืม
<laughs> เฮียนเพิ่น
ทางดีๆงามแล้วผู้เฒ่า
สองหลังสามหลังมาอยู่ทงเสยเนาะ
เฒ่าไปนามันไม่ได้อยากมาอยู่ตรงนี้เนาะ
เออ
มาพ่อเพื่อนมาเลี้ยงงัวพอดีงัวตั้งว่าสิบโตเผลอแป๊บเดียวได้งัวแต่ว่าสิบโต
แม่นบ่ออก
เพื่อนกัน
มาอยู่แล้วเขาได้ลูกหาตัว
ตัวใด
น้อยๆแน่ๆนี่แม่นบ่นั่นน่ะ
มันคือที่แท้
อันนี้แม่แม่แม่แล้วลูกแล้วลูกแล้ว
โอ้แม่ละลูกละลูกป้าดงัวเพิ่นแม่พี่น้องเอามาเนี่ยสำบายแล้วเพิ่นมานอนนาเลยเฮ็ดบ้านหลังบักใหญ่อยู่บ้านก็สองหลังบัดนี้ออกมาอยู่นาอีกมีแต่งัวงามๆตัวนี้เบิ่งนอนงัวพันธุ์หยังนี่ล่ะเฒ่านี่
อ่า
งัวพันธุ์อีหยังนี่
มั่วบ้ามัน
หึ
บ้ามัน
บามันอ๋อคืองามแท้
นี่แม่ลูกเขาใหม่เฮาแสนหมื่นห้าพัน
แสนหมื่นห้าพัน
เออแต่ท่านเดี๋ยวออกลูก
แม่กับลูกติ
แต่มันท้อง
แต่มันทันได้ออกแต่มันท้อง
เออ
เพิ่นมาให้แสนหมื่นห้าพันบัดนี้คิดว่า
เออ บ่ขาย
คิดว่าบ่ขายผู้ใดอยากได้สองแสนว่าซั่นเพิ่นว่าทั้งลูกมัน
นี่แหละลูกมัน ลูกมันนั่น
บ่ขายพะนะมันฮู้ลูกมันนอนอยู่นี่พี่น้องงัวบามันว่าติเฒ่า
บาซิน
บาซินโอ้เฮาบ่จักชื่องัวดอกเฮาบ่เคยเห็น
นี่บามัน หัวบาซินหัวบามัน
มี งัวบาซินอ๋อ
ตัวนั้นก็มาออกน้ำห้อง
พางามงาม ติ
เออ
แสดงว่ารู้อยู่ต่อขันเลี้ยงงัว
ได้สามเดือนอันเลี้ยงหาแม่ออกลูกได้แม่ซี่ถึงหนึ่ง
อืม
มาอยู่นำ
ได้แม่ซี่มาอยู่น้ำตัวเนี่ยได้ตัวผู้ตัวหนึ่ง
แม่น อืมตัวขาวๆนี่ตัวผู้น้องน่ะตัวแม่มันน่ะ
ป๊าดเลี้ยงงัวลุเด้อพี่น้องพุ่นตัวหนึงอยู่ทางเทิงพุ่นนะ
เลี้ยงแต่ละเฒ่าบ่มีแนวไปแนวมา
พอดีมาพอเพื่อน <laughs> เพื่อนมาอยู่ทงบ่ใครเห็นกัน ได้ยินแตะข่าวว่ามานอนอยู่ทง
บ่มีแนวไปแนวมาก็เลี้ยงงัวนี่แหล้ว
ดีแล้วดีแล้ว แฟนเพิ่นเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างบัดนี้ว่างมือแล้วว่าซ่านเพิ่นว่า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้เด้อจ้า เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย